ครับเรื่องโดรนต้องต้องขอบคุณท่านอาจารย์ปานเทพประธานมูลที่ยามเฝ้าแผ่นดินนะครับ ที่วันนี้ท่านและคณะได้นำโดรนมามอบให้กับทางกองทัพบกซึ่งผมเป็นผู้แทนท่านผู้การทหารบก รวมถึงท่านแม่ทัพภาคสอง เจ้ากรมการทหารสื่อสารเป็นผู้แทนรับมอบ แล้วก็จะนำโดรนที่ได้รับนี้ไป ใช้ประโยชน์ เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติต่อไปต้องขอบคุณ ทางมูลที่ยามเฝ้าแผ่นดินที่ได้ ได้บริจาคโดรนเหล่านี้มาเป็นระยะแล้วนะครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราได้รับเพื่อเสริม เสริมยุทโธปกรณ์เสริมเครื่องมือให้กับ กองทัพที่มีอยู่แล้วนะครับพวกเราก็จะได้นำโดรนที่ได้ในวันนี้ไปไปใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อกำลังพลแล้วก็ความมั่นคงของประเทศชาติต่อไป ขอบคุณทางท่านอาจารย์ปานเทพแล้วก็ มูลที่ยามเฝ้าแผ่นดินคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ร่วมกัน บริจาคงบประมาณทั้งหลายเพื่อเพื่อจัดทำ โดรนในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ท่านท่านท่านครับเรียนถามนิดนึงครับโดรนที่เราได้รับมอบเนี่ยเราจะส่งมอบไปที่หน่วยไหนบ้างครับ
อ๋อวันนี้แม่ทัพแม่ทัพท่านมารับ
เฉพาะภาคสองอย่างเดียวใช่ไหมครับ
กรมการทหารสื่อสารจะเป็นผู้พิจารณาเพราะเป็นฝ่ายกรมฝ่ายเทคนิค จะนำไปพิจารณาแล้วก็รับการตรวจรับอะไรให้ถูกต้องแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับหน่วยในในกองทัพบกต่อไปครับ